ขอเตือนว่าแฟนคลับจิรานีเตรียมตัวจิ้นจิกหมอนกันให้หมอนฉีกกันได้เลยค่ะ เมื่อคุณประหลัดเจมส์หอบลมเพชรหึงลูกใหญ่เตรียมพร้อมมาถล่มสาวเบลล่าแบบเต็มอารมณ์ที่สุดในปดิวรัดา โดยฉากนี้ผู้กำกับพี่คิงสมจริง กวดขันทั้งพระนาง ให้ได้อารมณ์เน้นๆ เข้าสไตล์ซาดิสเล็กๆ ที่ไม่มีตบมีแต่จู๊บทั้งเจมส์และเบลล่าก็เลยต้องทำสมาธิกันยกใหญ่ กว่าจะสวยสมบูรณ์ออกมาถูกใจผู้กำกับก็เล่นเอาเหงื่อแตกเลยค่ะ
น้องสาวฉันจะมางานแต่งงานน้องสาว
เรียกว่ามาเป็นแบบรมเพชรหึงครับ
ค่ะ
ใช่เรียกว่าโอ้ยมาแบบโหมก็นำทั้งอารมณ์จัดเต็มใส่แบบว่าพ่นคำพูดกันแบบมันมากครับก็นึกว่าเขาหนีมาแต่งงานกับอีกคนนึงซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลยเราเราเข้าใจผิดแล้วเราฟังผิด
เรานี้นะปัญญาอ่อนมากคือไม่ฟังไม่ฟังอะไรเลยคือแบบเราบอกไม่ใช่เรามางานแต่งนู่นนี่นั่นไม่ฟังแล้วก็ระเบิดเออหูดับ
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กำลังหึงอยู่แบบ ไม่ได้เลย
ฝากเออฉากนี้ด้วยนะคะคือเราสองคนนี้เล่นกันแบบว่าปล่อยพลังเต็มที่แล้วก็ฝากฉากอื่นๆด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ